เวลาผ่านไปก็ยิ่งดึก สาระสำคัญก็เริ่มเข้มข้นขึ้น ตอนนี้เรามาคึกคักคึกคัก กับศิลปินเพลง ที่จะมาสื่อ เป็นในว่า ความชิบหายของประเทศในขณะนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ใครอยู่เบื้องหลังนะพี่น้อง ใครอยู่เบื้องหลังรู้ไหม เอ้า ศิลปินเหล่านี้จะมาสื่อให้ท่านรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่ผมว่าไอ้ตัวชั่วแน่นอนพบกับอเล็กโชคลมพึกษ์และศิลปินประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ
ร้องตามจังหวะพร้อมๆกันนะครับ ทดสอบนะครับใครให้ทายสุเทพ อ้าวมาเลยครับผม เป็นจังหวะนะครับอย่าลืมนะครับถ้ารู้คำตอบอยู่ในใจ ก็ให้บอกว่าใครคนนั้นแหละครับที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ให้ท้ายสุเทพ เชิญครับ
ใครให้ทายสุเทพ ใครให้ทายสุเทพ รู้แล้วบอกเธอมาได้ รู้แล้วว่ามันคือใคร รู้แล้วบอกเธอมาได้ รู้แล้วจะเอายังไง ดูสิดูนั่นสิเงาทำมึนใครกันยืนบงการอยู่ข้างหลังบอกก็ได้และจะพูดแบบดังๆคนที่อยู่เบื้องหลังนั่นคือใคร
เตรียมตัว
ใครให้ทายสุเทพ ใครให้ทายสุเทพ รู้แล้วบอกเธอได้ รู้แล้วว่ามันคือใคร รู้แล้วบอกเธอได้
ฮะ
รู้แล้วจะเอายังไง
ว่าไงนะ อ๋อกินแล้ว
ดูสิดูนั่นสิคนใจดำมันหลอกเราซ้ำๆรู้ใช่ไหม
คือคนดีคนเดิมใช่อื่นไกลไม่ใช่ใครเขาว่าเขาเป็นคนดี รู้แล้วบอกเธอได้ รู้แล้วว่าเขาคือใคร
ฮะ
รู้แล้วบอกเธอก็ได้
อ๋อ
รู้แล้วจะเอายังไง สงครามในเทพนิยายบอกความหมายโลกปัจจุบัน
นรกหรือว่าสวรรค์ได้เห็นกันแค่เพียงชาตินี้
คาถาคงให้ขึ้นใจสู้ต่อไปอย่าได้ถอยหนี
คาถาแปดคำที่มีฟังให้ดีๆจะร้องให้ฟัง
ที่ใดมีธรรม ที่นั่นมีชัย ที่ใดมีธรรม ที่นั่นมีชัย
เตรียมตัวตอบคำถาม
ใครให้ทายสุเทพ ใครให้ทายสุเทพ
รู้แล้วบอกเธอก็ได้ รู้แล้วว่ามันเป็นใคร รู้แล้วบอกเธอก็ได้ รู้แล้วจะเอายังไง
ฮะรู้แล้ว
ใครให้ทายสุเทพ ใครให้ทายสุเทพ รู้แล้วบอกเธอก็ได้ รู้แล้วว่ามันเป็นใคร
ใครอะ
รู้แล้วบอกเธอก็ได้
อ๋อ รู้แล้ว
รู้แล้วจะเอายังไง รู้แล้วบอกเธอก็ได้ รู้แล้วว่ามันเป็นใคร รู้แล้วบอกเธอก็ได้ รู้แล้วจะเอายังไง
ใครให้ทายสุเทพ เอ้าใครให้ทายสุเทพ
ใครให้ท้ายสุเทพ
โอเค
สุดยอด
เอาลั่นกองรบกันเลย คึกคักครับพี่น้องครับ
เอาชูมือหน่อยแล้วโอ้
คึกคักคึกคัก
ชูพลังคนเสื้อแดงหน่อย
ลูกนักรบพระเจ้าเสือแห่งจังหวัดพิจิตร คึกคัก คึกห้าวเหิมหาน
ก่อนจะถึงวันนั้นนั้น
วันที่เรามีชัย ก่อนถึงวันฟ้าใสใส เอาหัวใจมารวมกัน เสียงกลองดังตึงตังตึงตังเสียงกลองดังตึงตังตึงตัง
เรารวมลั่นกองรบรบ
ครบแดงทั้งแผ่นดิน เราผู้กล้ายังไม่สิ้น อาธรรมมึงได้ยินไหม
เสียงกลองดังตึงตังตึงตังเสียงกลองดังตึงตังตึงตัง ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม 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 เรานักรบ ลูกหลานของพระเจ้าเสือ ฮึกเข้าเหิมหัน ทนกันสุดทนเราจึงเคลื่อนพลกันเข้ามา หลั่งไหลดังนาวาแค่เรียกร้องหาความเป็นธรรม ทนจนสุดทนแต่เราต้องเจอคนใจดำช้ำกันสุดช้ำแต่ความเป็นธรรมไม่มีเลย แดนรวมเคลื่อนพลแต่ความเข้มข้นมากกว่าเคยแต่หักกันไปเลยลั่นกองรบสู้กับมัน
ก่อนจะถึงวันนั้น นั้น วันที่เรามีชัย
รวมพลังก้าวไป ไป
รวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว และไม่มีวันที่พวกเราจะถดถอย และไม่มีวันที่พวกเราจะน้อยใจ จับมือกันไปร่วมต่อสู้กันต่อไป หนทางข้างหน้ามีจุดยืนและความหมาย ลั่นกองข่าวนี้มีผู้คนเพิ่มขึ้นมากมายขอความเป็นธรรมความเท่าเทียมที่ในเมืองไทย
เราลั่นกองรบลั่นคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายเสียงกลองดังเพิ่มพลังหญิงชาย
ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม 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 ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม